ลมเย็นดีอ้าวมะเขือรจนีไม่ได้มา 2-3 วัน เย็นสบายอยู่เนาะ บรรยากาศดีจ้าเอาคนมาสวน <laughs> ทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆจ้าไปจ้าจะถึงสวนแล้วค่ะ
นี่ก็ตัดทิ้ง
เราก็ถึงชายสวนแล้วนะคะ
ขึ้นละละโอ้
ค่ะบ้านหลังน้อย
ไว
ลูกเหลืองแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเนาะ เนี่ยค่ะ ร่มรื่นเนาะ ลมเย็นสบายมีลมบรรยากาศเย็นๆ แต่ก็จริงค่ะแต่ลมเย็นอยู่เราก็ยืนตรงร่มๆเอาเนาะ <laughs> เหมือนวัจนีเข้ามาอยู่ในร่มในบ้าน ลมเย็นสบาย ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลงไปเก็บฟักทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆจ้าไปจ้าจะถึงสวนแล้วค่ะ
นี่ก็ตัดทิ้ง
เราก็ถึงชายสวนแล้วนะคะ ไปร่มรื่นดีค่ะ
ราคามันจริงเอา
ที่บ้านจ้า บ่ายๆมีเวลาก็ขอ เจ้านายแวะมาสวนแป๊บหนึ่ง แต่ก็มีดังดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลงไปเก็บฟักทองเลยจ้ะ แต่ยังดีอยู่ มีบรรยากาศมีต้นไม้มีร่มไม้ ก็ยัง ช่วงเช้าไม่ว่างค่ะช่วงเช้าทำงานบ้านอยู่ <laughs> อยู่ในร่มก็เย็นดีค่ะเนี่ยตอนนี้ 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 อยู่ในร่มก็เย็นดีค่ะเนี่ยตอนนี้ที่บ้านจ้า บ่ายๆมีเวลาก็ขอ เจ้านายแวะมาสวนแป๊บหนึ่ง แต่ก็มีดังดีค่ะ
นี่ก็จะตัดทิ้งเลย
จ้าไปจ้าจะถึงสวนแล้วค่ะ เราก็ถึงชายสวนแล้วนะคะ ทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ เย็นสบายอยู่เนาะ บรรยากาศดีจ้าเอาคนมาสวน <laughs> ลมเย็นดีอ้าวมะเขือรจนีไม่ได้มา2-3 วัน ทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆไปร่มรื่นดีค่ะ
มะขามจริงๆเอา
ไปทำพันธุ์ต่อเนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เลย นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆให้ทำพันธุ์ต่อเนาะ ไม่ได้ที่บ้านจ้า บ่ายๆมีเวลาก็ขอ เจ้านายแวะมาสวนแป๊บหนึ่ง แต่ก็มีดังดีค่ะมีลมบรรยากาศเย็นๆ แดดก็จริงค่ะแต่ลมเย็นอยู่เราก็ยืนตรงร่มๆเอาเนาะ <laughs> ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลงไปเก็บฟักทองเลยจ้ะ แต่ยังดีอยู่ มีบรรยากาศมีต้นไม้มีร่มไม้ ก็ยังเย็นสบายอยู่เนาะ บรรยากาศดีจ้าเอาคนมาสวน
ขึ้นละละโอ้
ค่ะบ้านหลังน้อย
ไว
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เลย ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆลูกเหลืองแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเนาะ เนี่ยค่ะ ช่วงเช้าไม่ว่างค่ะช่วงเช้าทำงานบ้านอยู่ ร่มรื่นเนาะ ลมเย็นสบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ วันนี้แดดดีจังเลยค่ะเนาะ รจนีมาช่วงบ่ายแดดดีจ้ะ ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลงไปเก็บฟักทอง
นี่ก็จะตัดทิ้งยัง
จ้าไปจ้าจะถึงสวนแล้วค่ะ เราก็ถึงชายสวนแล้วนะคะ
ขึ้นอีกแล้วล่ะโอ้
ค่ะบ้านหลังน้อย
ไว
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เลย ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆจ้ะ โอ้บรรยากาศ ดีจ้าดูลมพัดวิววิว เย็นสบายอยู่เนาะ บรรยากาศดีจ้าเอาคนมาสวน <laughs> ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เลย ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ มีลมบรรยากาศเย็นๆ แดดก็จริงค่ะแต่ลมเย็นอยู่เราก็ยืนตรงร่มๆเอาเนาะ <laughs> เหมือนรจนีเข้ามาอยู่ในร่มในบ้าน ลมเย็นสบาย ไปทำพันธุ์ต่อเนาะ ไม่ได้ วันนี้แดดดีจังเลยค่ะเนาะ รจนีมาช่วงบ่ายแดดดีจ้ะ ช่วงเช้าไม่ว่างค่ะช่วงเช้าทำงานบ้านอยู่ ลมเย็นดีอ้าวมะเขือรจนีไม่ได้มา2-3 วัน ไปทำพันธุ์ต่อเนาะ ไม่ได้สิ <laughs> อยู่ในร่มก็เย็นดีค่ะเนี่ยตอนนี้ ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บลงไปเก็บฟักทอง
นี่ก็ตัดทิ้ง
จ้าไปจ้าจะถึงสวนแล้วค่ะ เราก็ถึงชายสวนแล้วนะคะ ช่วงเช้าไม่ว่างค่ะช่วงเช้าทำงานบ้านอยู่ ถึงแล้วค่ะบรรยากาศที่สวนก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้แดดดีจังเลยค่ะเนาะ รจนีมาช่วงบ่ายแดดดีจ้ะ เหมือนรจนีเข้าอยู่ในร่มในบ้าน ลมเย็นสบาย ทองแล้วค่ะ พอเราก็มาถึงสวนเลยเนาะ เอาบรรยากาศข้างหน้าสวนมาให้ชมก่อนค่ะ สวยๆลมพัดเย็นๆใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เลย นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆมีลมบรรยากาศเย็นๆ แดดก็จริงค่ะแต่ลมเย็นอยู่เราก็ยืนตรงร่มๆเอาเนาะ